ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการที่เราจะมาดู Segment Tree นะครับ แต่ว่าเราจะมา implement นะครับด้วย Recursive นะครับ เรามาดูกัน นะครับ หลักๆเนาะ Segment Tree ที่เราจะทำเราจะมาใช้นะครับ ก็คือเวลาเราเจอปัญหานะครับ แล้วเรา มีการสืบค้นแบบช่วงนะครับ แล้วก็อาจจะมีการอัปเดตนู่นนี่นะครับ Segment Tree นะครับ มีการดำเนินการหลักๆด้วยกันอยู่ 3 อย่างนะครับ ซึ่งเฮ้ย มันเขียนง่ายมากเลยนะครับ ถ้าเราใช้ Recursive นะครับ เรามาดูนะครับ ก็อันแรกนะครับเป็น build tree นะครับสำหรับการสร้างต้นไม้นะครับ คือเราเอาข้อมูลมาแล้วเราก็สร้างเป็นต้นไม้นะครับ แล้วก็จะมี update tree update tree นะครับ ก็คือเราสามารถเพิ่มค่าภายในช่วงนะครับ ตั้งแต่ i ถึง j นะครับ ด้วยค่าที่เราต้องการ นะครับ แล้วก็อีกอันก็คือจะเป็นการ query tree นะครับ ก็จะเป็นการสืบค้น ตัวอย่างนี้เราจะมาดูการสืบค้นค่ามากที่สุดนะครับ ภายในช่วง ซึ่งเราสามารถปรับใช้ได้นะครับกับการหาค่า แบบอื่นนะครับ อย่างเช่น ค่าน้อยกว่า ค่าผลรวมอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แล้วก็ถ้าเราให้ k เป็นจำนวนช่วงนะครับ โอเค เรามาดูนะครับ อันแรกนะครับเรามาดูโครงสร้างของ Segment Tree กันก่อนนะครับ ก็คือ Segment Tree นะครับ โหนดบนสุดนะครับ โหนดแรกของเราเนี่ยครับ ก็จะเป็นโหนดที่เก็บข้อมูลของทั้งช่วง ซึ่งก็คือถ้าถามทั้งช่วงก็ถามโหนดนี้ก็พอนะครับ ทีนี้นะครับ แล้วก็เราก็มาดูครับ ในช่วงของเรานะครับ จะประกอบด้วยทางซ้ายนะครับ i แล้วก็ทางขวาคือ j ถ้า i น้อยกว่า j แสดงว่าช่วงของเราเนี่ยมีขนาดมีมากกว่า1ตัวนะครับ ก็เราก็จะบอกว่าเนี่ยเราสามารถบอกได้ว่าลูกทางซ้ายและลูกทางขวาเอ้ยเก็บช่วงไหนบ้าง นะครับ ลูกทางซ้ายนะครับ ลูกทางซ้ายสมมติว่าเราพิจารณา9 0ถึง9นะครับ ลูกทางซ้ายคือตรงนี้ครับ มันก็จะเก็บข้อมูลในช่วง i ถึง i บวก j ส่วน2นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นลูกทางขวานะครับ ก็จะเก็บข้อมูลนะครับในช่วง i บวก j ส่วน2นะครับ แล้วก็บวกด้วย1นะครับ จนถึง j นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นช่วงที่ต่อกันนะครับ โอเค แต่ไม่ทับกันนะครับ ซึ่งสังเกตว่าการที่แบ่งเนี่ยครับ มันก็จะเหมือนกับเราแบ่งครึ่งใช่ไหมครับ แบ่งครึ่งข้อมูล เราพอจะจำ binary search tree ได้ไหมถ้าสมมติว่า tree ของเราแบ่งครึ่ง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 ไปเรื่อยๆความสูงของมันจะเป็นเท่าไหร่ ตอนที่เราเคยวิเคราะห์กันมาก็จะเป็น log n ใช่ไหมครับ O log n โอเค เช่นเดียวกันนะครับ ความสูงของ segment tree นะครับ ที่มีn ตัวนะครับ ก็จะเป็นlog n นะครับ ประมาณ O log n นะครับ หรือ log n บวก1ตัวนะครับ นี่จะเป็นตัวอย่างของ segment tree นะครับ ที่ cover ช่วง0ถึง9นะครับ0ถึง9ลูกทางซ้ายก็ดู0ถึง4ลูกทางซ้ายอีกก็จะเป็นดู0ถึง2อันนี้ก็ดู3ถึง4ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ เรามาดูเราจะมาโค้ดกันก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวแปร global ที่เราจะใช้นะครับ สมมุติว่าผมมี 20 ตัวนะครับ ก็นิยามไว้ก่อนว่า 20 ตัวนะครับ แล้วก็จะมี array นะครับ ข้อมูล 20 ช่อง แล้วก็ตรงนี้ครับ เราก็จะมี array tree ของเรานะครับ ที่เก็บเอามาเป็นข้อมูล tree ของเรานะครับ ว่าต้นไม้ segment tree ของเราเป็นยังไงนะครับ เก็บค่าอะไรนะครับ แล้วก็จะมีนิยามค่า max กับ infinity ไว้ก่อนนะครับเผื่อจะได้ใช้นะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูฟังก์ชันแรกของเรานะครับ ก่อนอื่นที่เราจะทำอะไรก็ตามเราก็จะมาเริ่มต้นที่ build tree นะครับ แล้วก็ build tree นะครับจะมีพารามิเตอร์ 3 ตัวนะครับ ตัวแรกคือเนื่องจากว่าเราจะเรียกที่ recursive นะครับ เราก็จะบอกว่าตรงนี้คือ node อะไร นะครับ และตรงนี้คือช่วงของ node นั้นนะที่ดูแล นะครับ ดูแลตั้งแต่ i เท่าไหร่ j เท่าไหร่นะครับ โอเค นี่คือ build tree นะครับ โอเค เห็นไหมครับ ตรงนี้เราจะสร้าง tree นะครับ เริ่มต้นที่ root นะครับ โอเค เพราะฉะนั้น root เราก็จะให้ root เป็น1นะครับ node แรก ช่วงที่ดูแลตั้งแต่ 0 ถึง n ลบ1นะครับ นี่ครับ อย่างเช่นตรงนี้ก็จะเป็น 0 ถึง 9 นะครับ โอเค ทีนี้นะครับ ในช่วง 0 ถึง n ลบ1เราก็จะขอคำตอบครับ จากลูกทางซ้าย ว่าลูกทางซ้ายเนี่ย เป็นอะไร แล้วก็ลูกทางขวาเป็นอะไรนะครับ แล้วก็เราก็จะแบ่งครึ่งไปทำที่ลูกทางซ้ายต่อไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ จนถึง node ใบนะครับ node leaf ถึง node ล่างสุดนั่นเองนะครับ node leaf คืออะไรนะครับ node ที่ขอบเขตทางซ้ายและทางขวาเท่ากันก็คือค่า i กับค่า j เท่ากันนะครับ ดังนั้นนะครับเราก็จะค่อยไปถามว่าเฮ้ยถ้า i กับ j เท่ากันค่า จริงนะครับใน array ของเราอ่ะเฮ้ยเราเก็บค่าอะไรนะครับ array data ของเราเราเก็บค่าอะไรแล้วก็เอามาเก็บไว้ที่ช่องนั้นนะครับโอเค เพราะฉะนั้น build tree นะครับเรามาดูครับ build tree นะครับเราก็จะมีเรียกนะครับ อันแรกคือหมายเลข node นะครับ ช่วง A ถึง B นะครับโอเคเราให้ทำอย่างนี้ครับ ถ้าสมมติว่ามันอยู่นอกช่วงนะครับ ถ้า A มากกว่า B โอเค เราเรียก build tree ไปมันก็ไม่ทำใช่ไหมครับ เพราะตรงนี้เราเรียกแบบ recursive เนาะเราก็จะเรียกเรียกเรียกไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ ทีนี้เฮ้ยเงื่อนไขที่เราจะเลิกเลิกทำก็เนี่ยครับ ถ้า A มันมากกว่า B เราก็เลิกทำนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ตรงนี้ A มากกว่า B นี่ก็คือ หลังจากนั้นก็คือถ้าสมมติว่าถึง leaf node ล่ะ leaf node คืออะไรอย่างที่เราบอกนะครับ ถ้า A เนี่ยเท่ากับ B คือเหลือ 1 ช่องพอดีนะครับ เราก็จะทำไง เราจะเอาค่า array ที่เราเก็บไว้ครับ ค่าข้อมูลของเราเก็บไว้เนี่ยกำหนดให้กับ node นั้นพอตอนเราเรียกใช่ไหมครับ เราเรียก node int node ใช่ไหมครับ แล้วเราเรียก node เนี้ยดูในช่วง A ถึง B ถ้าสมมติว่า A เท่ากับ B หมายเลข node นั้นก็คือแล้วจะเอาค่า array ตัวนี้มาเก็บ นะครับ array ตัวนี้มาเก็บ ให้กับtree นะครับในหมายเลขที่เป็น node นะครับ ตรงนี้ก็คือหมายความว่าเราเรียกเรียกเรียกไปเรื่อยๆแล้วใช่ไหมครับ จนถึงจุดสุดท้ายใช่ไหมครับ ก็คือเราก็จะกำหนดค่า ทีนี้ ตรงระหว่างทางล่ะเราจะเรียกยังไง ตรงระหว่างทางเราก็ต้องไปทำอะไร ไปเรียกทางซ้ายไปเรียกทางขวาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเรียกอะไรครับ เราต้องเรียก build tree ถูกไหม เราต้องเรียก build tree ทางซ้ายเห็นไหมครับ build tree ทางขวา build tree ทางซ้ายคืออะไร node คูณ2 build tree ทางขวาคืออะไร node คูณ2บวก1หมายเลขเห็นไหมครับ หมายเลข node คูณ2บวก1และช่วงคืออะไรครับ ที่เมื่อกี้เราเพิ่งคุยกันไปนะครับ ช่วงตั้งแต่ a นะครับถึง a บวก b ส่วน 2 กับอะไรครับ a บวก b นะครับส่วน2บวก1นะครับถึง b เห็นไหมครับ เนี่ยเราก็จะไปเรียกช่วง 2 อันนี้นะครับ แล้ว tree ตอนนี้เราพิจารณา segment tree ของเรานะครับ segment tree ของเราเนี่ย เรา สนใจกรณีที่เก็บค่า max นะครับ ดังนั้นเราก็อย่าลืมครับ พอเราไปทำทางซ้ายเสร็จ ไปเรียกคำตอบลูกทางซ้ายเสร็จ ไปเรียกคำตอบลูกทางขวาเสร็จ เราอย่าลืมครับมา assign ค่าให้กับเราด้วย นั่นคือตรงนี้นะครับ ข้างบนนะครับ ตรงนี้ข้างบนเนี่ยครับ ตรงนี้คือเดี๋ยวผม ตรงนี้ครับคือ base case ใช่ป่ะ base case อันนี้คือ recursive case ใช่ไหมครับ โอเค ตรงนี้คือ recursive case ใช่ไหม recursive case ก็คืออะไร ไปทำทางซ้ายก่อน ไปทำทางขวาเสร็จ แล้วได้คำตอบปุ๊บ เอามา assign ค่า เห็นไหมครับ เรามา assign ค่าก็คืออะไร เนี่ย tree ลูกทางซ้ายคืออะไร ค่าเขาคืออะไร tree ลูกทางขวาค่าของเขาคืออะไร เราเอา max นะครับ max มากำหนดให้ตัวเรา เห็นไหมครับ build tree ก็จะเสร็จสมบูรณ์ก็คืออะไร ถ้าเราทำไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ เราเรียกลูกทางซ้ายลูกทางขวา ถ้าได้คำตอบมากำหนดค่าให้เราด้วย แล้วก็ลูกซ้ายลูกขวาก็ทำไปเรื่อยๆนะครับทำไปเรื่อยๆจนถึง leave node เห็นไหมครับ leave node ก็หยุดนะครับ หรือว่าถ้าสมมติว่ามัน เลยช่วงก็ไม่ทำนะครับ โครงก็จะมีแค่นี้เองครับ ค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็เข้าผมว่ามันเข้าใจง่ายอยู่นะครับอ่ะทีนี้ นี่คือ build tree ครับ เราก็ค่อยๆสร้างไปนะครับ อ่ะทีนี้ <coughs> เราก็ยังเหลืออีก 2 ฟังก์ชันนะครับ ก็คือ update tree นะครับกับ query ใช่ไหมครับ update tree ก็คือเราสามารถอัปเดตเป็นช่วงได้ เช่นเดียวกันครับ เราก็จะบอกว่าอ๋อเราจะตรงนี้ครับ เราเริ่มที่ node อะไร node นั้นรับผิดชอบช่วงไหน แล้วอัปเดตตั้งแต่ช่วงไหนถึงช่วงไหนด้วยค่าอะไรเห็นนะครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นการระบุสเปคหมดเลยว่าอ๋อเราทำอะไร update tree นะครับเนี่ยครับ update tree นะครับ เริ่มต้นเราเริ่มที่ root อยู่นะครับ เพราะว่ามันจะได้ค่อยๆไหลลงไปด้านล่างนะครับ เพื่อที่จะบอกว่าอ๋อใครต้องอัปเดตบ้างนะครับ เราเริ่มที่ 1 นะครับ ขอบเขตก็ตั้งแต่ 0 ถึง n ลบ1นะครับ แล้วก็บวกเป็นช่วงตั้งแต่ i ถึง j นะครับเนี่ยครับนี่ i ครับ นี่ j ครับ ด้วยค่า 5 นี่ value นะครับ เริ่มต้นที่ root ลงไปทำ tree นะครับ เราก็จะไปขอค่า max ของลูกทางซ้ายและ max ของลูกทางขวานะครับ แล้วก็เพื่ออัปเดตตัวเองด้วย ถ้าไม่ใช่ช่วงที่สอบถามเราก็ไม่ต้องอัปเดตนะครับ ทั้งนี้ถ้าเป็นทำถึง leaf node เราก็จะไปเพิ่มค่าให้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นโครงมันจะเหมือนกับ build tree เลยครับ โครงเหมือนกับ build tree เลย แต่ว่าเพียงแค่เราต้องเพิ่มส่วนที่เราต้องอัปเดตนะครับ นี่ครับ การทำงานคล้ายกับ build tree เลย เรามาดูกันนะครับ นี่คือ update tree นะครับ หมายเลข node อะไรนะครับ cover ช่วงอะไรนะครับ แล้วอัปเดตช่วงที่อัปเดตนะครับ แล้วก็ค่านะครับนี่ครับ ก็คือเนี่ยครับ เราก็เริ่มแรกเหมือนกันเลย ถ้าอยู่นอกช่วงนะครับ อยู่นอกช่วง ij นะครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าช่วง ij ที่เราสนใจ เราสนใจ ij ใช่ไหมครับ ตรงนี้ครับ ช่วงที่เราดูคือ I j ใช่ไหมครับ ถ้าสมมุติว่าอะไรครับ สมมุติว่าถ้า a นะครับ มากกว่า b อันนี้คืออะไร ไม่เหลือสักตัวแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นคล้ายกับอันก่อนนะครับ กับอีกอันนึงครับ ถ้า a มากกว่า j a นะครับ มากกว่า j แสดงว่าอะไร a มากกว่า j a b มันจะอยู่ตรงนี้ a มากกว่า j แสดงว่ามันคนละช่วงกัน ถูกไหมครับ หรือว่า อ๋อ a b ตรงนี้ก็คืออะไร ถ้า b มากกว่า i เนี่ยก็คนละช่วงกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นเคสที่ดักว่า เฮ้ย ถ้ามันอยู่นอกช่วงเราก็ return ออกไปเลยนะ ถ้าสมมติว่ามันเป็น leaf node เราทำอะไร leaf node ก็คืออะไร เราก็ต้องไปเพิ่มค่าด้วย value นะครับเนี่ยครับ เพิ่มค่าด้วย value ก็คือค่าเดิมนะครับ ไปเพิ่มด้วย value นะครับ ทีนี้ก็คล้ายกับ build tree เหลืออะไรนะ เหลืออะไร เราต้องไปเรียกลูกทางซ้าย ลูกทางขวานะครับ เพื่ออัปเดตครับ ไปเรียกลูกทางซ้าย ลูกทางขวา เสร็จแล้วก็อัปเดตด้วย เห็นไหมครับ อัปเดตค่าเดิม เห็นไหมครับ update tree เนี่ยแทบจะเหมือน build tree เลยนะครับ ก็คือมีจุดที่เพิ่มขึ้นมาก็คือตรงนี้ครับ ว่าถ้ามันนอกช่วงใช่ไหมครับ แล้วก็เรื่องการอัปเดตตรงนี้ใช่ไหมครับ นอกนั้นก็คล้ายกันเลยนะครับ update tree นะครับแล้วก็สุดท้ายครับเป็นฟังก์ชัน query tree นะครับ query ก็คือเราก็บอกว่าเราเริ่มต้นเราต้องเริ่มที่ root ก่อนครับ หลังจากนั้นเราจะ query นะครับ ตั้งแต่ช่วงไหนถึงช่วงไหนครับ ช่วง 5 ถึงตัวสุดท้ายนะครับ การสืบค้นแบบช่วงนะครับ อย่างเช่นช่วงที่ 5 จนถึง n-1 ทำงานคล้ายกับ build tree เลยนะครับ ก็คือเราเริ่มต้นที่ root หลังจากนั้นก็ไปถามลูกทางซ้าย แล้วก็ไปถามลูกทางขวานะครับ คือหลักๆเราทำอย่างนี้ครับ ถ้าไม่อยู่ในช่วงนะครับ ก็คืนค่าลบ infinity เพราะว่าตอนนี้เราหาค่า max เนาะ แล้วก็ถ้าอยู่ในช่วงพอดี เราก็จะคืนค่า tree ไปเลย ถ้าช่วงคาบเกี่ยว หมายความว่ายังไงช่วงคาบเกี่ยว คือมันไม่เต็มที่ node นั้นรับผิดชอบครับ เราก็ต้องไปถามต่อลูกทางซ้ายกับลูกทางขวาครับ แล้วก็เอาลูกมากสุด แต่ว่าถ้ามัน โดนเต็มเต็มช่วง เราก็ไม่ต้องไปถามลูกแล้วไงครับ เราก็เอา node นั้น return ไปเลยนะครับเรามาดูโค้ดนิดนึงนะครับ มันคล้ายกันเลยนะครับ ทั้ง 3 อันนี้นะครับ นี่ครับ query tree ใช่ไหมครับ มี node นะครับ node นี้รับผิดชอบช่วงนี้แล้วเราจะสืบค้นตั้งแต่ i ถึง j นะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ ตอนแรกครับ ถ้ามันอยู่นอกช่วงนะครับ เราก็ตอบลบ infinity ไปเลยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกับเมื่อกี้เลยนะครับ ถ้าอยู่ในช่วงนะครับ ถ้าอยู่ในช่วงนะครับ เราก็ return tree ไปเลยนะครับ return tree ไปเลยนะครับ หมายถึงตรงนี้ถ้ามันอยู่ในช่วงแบบเต็มๆเลยนะครับ อยู่ในช่วงเต็มๆ ij อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วช่วงที่ถามอะถามมากเลยตรงนี้เราก็เอาตรงนี้มาตอบไปเลยนะครับอ่ะแต่ถ้าเราอยู่ตรงขอบล่ะ เราอยู่ตรงขอบนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องทำอะไร เราก็ต้องไปถามลูกทางซ้ายครับ แล้วไปถามลูกทางขวา แล้วก็หาค่า max นะครับ ไปถามลูกทางซ้ายใช่ไหมครับว่าเอ้ยลูกทางซ้ายเนี่ยได้ค่ามากที่สุดเป็นอะไรมาตอบที ลูกทางขวาได้ค่ามากที่สุดเป็นอะไรมาตอบทีนะครับ และตรงนี้ก็ได้คำตอบของเรา และอย่าลืมครับ ตรงนี้เราต้องทำไงอะต้องอัปเดตอะไรไหมไม่นะครับ เรา return นะครับ เราก็ return result ไปนะครับ ก็สังเกตนะครับทั้ง 3 ฟังก์ชันเนี่ยก็คือเป็น base case อยู่ข้างบนครับ แล้วก็เรียกลูกทางซ้ายลูกทางขวาทำอะไรบางอย่างนะครับ แล้วก็ตอบนะครับ ทีนี้ถ้าเราอยากเปลี่ยนจานอยากหา min ล่ะ ก็เปลี่ยนตรงนี้ครับ อยากหาค่าอื่นๆก็มาเปลี่ยนตรงนี้ครับ เปลี่ยนตรงฟังก์ชันนี้ปรับให้เหมาะกับโจทย์นะครับ แล้วก็นี่เป็นตัวอย่างของ main นะครับ ตัวอย่างของ main นะครับ ก็โอเคเริ่มต้นนะครับ สมมุติว่าผมก็เนี่ยครับ initial ค่า array ซึ่งตรงนี้นะครับเราก็อาจจะเป็นการรับข้อมูลนะครับ n ตัว cin มาอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับ cin แล้วก็เก็บเข้าไปใน array ช่องที่ i นะครับ หลังจากนั้นก็เนี่ยครับเราก็มา build tree นะครับ ก็คือสร้าง segment tree นะครับ มี update segment tree update update นะครับ แล้วลอง query ดูนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็สั้นๆนะครับ ก็ไปลองดูนะครับสำหรับ segment tree แบบ recursive นะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ